จะมีใครเอาไปเลี้ยงดู หน้าแมวก็ดูไม่
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูนาตยาใจศรียานะคะ หรือคุณครูนาฏนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนาฏจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสระในภาษาไทยนะคะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าสระในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ
พวกแมวเหงาใจ อยากเป็นเจ้า
จำจำไว้ให้ดี มี32ตัว ท่องจำให้ครบทุกตัว สระในภาษาไทย สระอะสระอาสระอิสระอี
ดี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 
สระอึสระอือสระอุสระอู
พวกหนูหนูต้องจำ
สระเอะสระเอสระแอะสระแอ
คุณแม่สอนให้เติมคำ
สระโอสระโอสระอสระอ
คุณพ่อสอนท่องทุกวัน
สระเอสระเอสระเอียสระเอีย
เนี่ยหนูก็จำ
สระเอือสระเอือสระอัวสระอัว
ตัวนี้ใช้ประจำ
รือรือลือลือ
สี่ตัวนี้ก็จำ
สระอำ
จำจำ
สระไอ
ก็ไม่ม้วนนั่นไง
สระไออีกที
นี่ก็ไม้มะลาย
ตัวสุดท้ายจำไว้สระเอา
เราต้องจำ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอสระในภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูนาฏก็ยกตัวอย่างการผสมคำสระอะสระอา ให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ
ฝึกอ่านประสมสระอะ กออะกะ กออะกะ จออะจะ จออะจะ นออะนะ นออะนะ มออะมะ มออะมะ รออะระ รออะระ ปออะปะ ปออะปะ สออะสะ สออะสะ ตออะตะ ตออะตะ พออะพะ พออะพะ ยออะยะ ยออะยะ ฝึกอ่านประสมสระอา กออากา กออากา ทออาทา ทออาทา ยออายา ยออายา งออางา งออางา ดออาดา ดออาดา นออานา นออานา ตออาตา ตออาตา ขออาขา ขออาขา ลออาลา ลออาลา หออาหา หออาหา
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการผสมคำสระอะสระอานะคะ อย่าลืมนะคะให้เด็กๆกลับไปฝึกอ่านคำในหนังสือการบ้านที่คุณครูให้ไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย